สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับที่ครูจะมาสอนในวิชาพระพุทธศาสนาของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ โดยหน่วยการเรียนรู้ที่จะเรียนในวันนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับโดยมีเรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของพระรัตนตรัยและอริยสัจสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาระการเรียนรู้ ในหน่วยที่หกนะครับว่ามีสาระการเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ สาระการเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในหน่วยที่หกก็จะมี เรื่องของพระรัตนตรัยนะครับ เรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ เรื่องของตัวอย่างผลที่เกิดจากการทำความดีความชั่วนะครับ และเรื่องของพุทธสุภาษิตนะครับ เรามาดูในประการที่หนึ่งนะครับในหัวข้อที่หนึ่งที่เราจะเรียนนะครับก็คือเรื่องของพระรัตนตรัยนะครับ คำว่าพระรัตนตรัยหมายถึงอะไร ตรงนี้นักเรียนหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่าพระรัตนตรัยกันนะครับ คำว่าพระรัตนตรัยก็หมายถึงแก้วหรือสิ่งมีค่าประเสริฐในทางพระพุทธศาสนาสามประการนะครับได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับเรามาดูประการที่หนึ่งนะครับพระพุทธหรือพุทธะ หมายถึงบุคคลที่ตรัสรู้แล้ว ผู้รู้อริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองและสอนให้ผู้อื่นรู้และปฏิบัติตามจนก่อให้เกิดเป็นศาสนาขึ้นนะครับ ประการที่สองก็คือพระธรรมหรือธรรมะนะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ ผู้ปฏิบัติพึงเห็นผลได้ด้วยตนเองเป็นธรรมที่คนน้อมนำไปปฏิบัตินะครับ และประการที่สามก็คือ พระสงฆ์หรือสังฆะนะครับ หมายถึงสาวกของพระพุทธเจ้า คือพระสงฆ์ผู้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาเผยแผ่แก่ศาสนิกชนนะครับ พระสงฆ์จึงเป็นผู้มีคุณในฐานะผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ต่อไปเรามาดูในหัวข้อที่สองสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็คือเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ จะมีหลักธรรมที่เราต้อง เรียนรู้ก็คือเรื่องของ อริยสัจสี่นะครับซึ่งในส่วนของอริยสัจสี่เนี่ยก็จะมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของทุกข์หรือธรรมที่ควรรู้นะครับ สองก็คือสมุทัยหรือธรรมที่ควรละนะครับ สามก็คือเรื่องของนิโรธหรือธรรมที่ควรบรรลุและก็สี่ก็คือเรื่องของมรรคหรือธรรมที่ควรเจริญนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนเกี่ยวกับทุกข์นะครับหรือธรรมที่ควรรู้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอริยสัจสี่ก่อนนะครับ คำว่าอริยสัจสี่ ก็หมายถึงหลักความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ อันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เป็นหลักสำคัญในการแก้ไขปัญหาชีวิตมีอยู่สี่ประการก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะครับ ทีนี้ในส่วนของประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของความทุกข์หรือธรรมที่ควรรู้เนี่ย ก็จะมีคำถามว่าทำไมทุกข์จึงเป็นธรรมที่ควรรู้ และทุกข์คืออะไรนะครับ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ เป็นความจริงว่าด้วยความทุกข์ คือเป็นสภาพบีบคั้นจิตใจที่เกิดจากตัณหาความอยากนะครับทำให้เกิดสภาวะทุกข์ นะครับ ดังนั้นทุกข์จึงเป็นธรรมที่ควรรู้ก็คือรู้ว่าสภาวะที่ทำให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร และหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์มีอะไรบ้างนะครับ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับทุกข์นะครับ ได้แก่ หลักธรรมที่เรียกว่าขันธ์ห้านะครับ ซึ่งแปลว่ากองพวกหมวดหรือหมู่นะครับ คำว่าเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าหมายถึงสภาวะธรรมห้าอย่าง แสดงถึงองค์ประกอบของชีวิตนะครับ ในทางพระพุทธศาสนา มนุษย์มีองค์ประกอบใหญ่ๆแบ่งออกเป็นสองประการนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม เรียกรวมสั้นๆว่านามรูป หรือแบ่งย่อยออกเป็น ห้าส่วน คือ ในส่วนที่หนึ่ง นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นรูปขันธ์ ได้แก่ รูปหรือสิ่งที่เป็นร่างกายหรือรูปร่าง รวมถึงลักษณะอาการหรือพฤติกรรมของร่างกาย อันประกอบด้วยธาตุสี่นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าธาตุสี่ประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างนะครับ ธาตุที่หนึ่งก็คือธาตุดินหรือปฐวีธาตุนะครับ หมายถึง ส่วนที่เป็นของแข็ง มีลักษณะแผ่ไปเช่นผมขนเล็บนะครับ ธาตุที่สองก็คือธาตุน้ำหรืออาโปธาตุนะครับ หมายถึงส่วนที่ดูดซึมเช่นเลือดน้ำตา น้ำลายนะครับ ธาตุที่สามก็คือธาตุไฟหรือเตโชธาตุนะครับ หมายถึงส่วนที่เป็นอุณหภูมิ หรือส่วนที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ และธาตุที่สี่ก็คือธาตุลมหรือวาโยธาตุนะครับ หมายถึงส่วนที่สั่นสะเทือน เช่นลมหายใจเข้าออก แล้วก็ลมในท้องนะครับ สำหรับในส่วนที่สองนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นนามขันธ์นะครับ ได้แก่ ส่วนที่เป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิด การจำได้หมายรู้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยสี่ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเวทนา นะครับ คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่รับรู้มีสามประการได้แก่ สุขเวทนานะครับ ก็คือความรู้สึกสบายใจ ทุกขเวทนาก็คือความรู้สึกไม่สบายใจ อุทุกขมสุขเวทนาก็คืออุเบกขาเวทนาหรือความรู้สึกเฉยๆเป็นกลางนะครับ ต่อไปประการที่สองก็คือสัญญานะครับ คือการกำหนดได้จำได้หมายรู้ในสิ่งต่างๆ หมายถึงรู้ว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร เป็นอย่างไร นะครับ นุ่มแข็งอ่อน หอมหวานขม นะครับ ต่อไปส่วนที่สามก็คือสังขารนะครับ สังขารก็คือสิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจ หรือกระตุ้นให้มนุษย์กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นความโลภ ความโกรธ ความเมตตา และความกลัวนะครับ และนามขันธ์ในส่วนที่สี่ก็คือวิญญาณนะครับ ก็คือการรับรู้ ความรู้สึกต่างๆ ผ่านทางประสาทสัมผัสต่างๆ เช่นตาหู จมูก ลิ้น กาย และใจนะครับ หลักธรรมต่อไปที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์นะครับ ก็คือโลกธรรมแปดนะครับ หมายถึงสิ่งที่เข้ามาครอบงำมนุษย์นะครับ แบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับ โลกธรรมแปดมีอะไรบ้างนะครับ ฝ่ายแรกก็คือเป็นส่วนที่น่าปรารถนาและพึงใจ หรือเรียกว่าอิทธารมณ์นะครับ ได้แก่ลาภยศสรรเสริญสุขนะครับ ฝ่ายที่สองก็คือส่วนที่ไม่น่าปรารถนาและไม่น่าพึงใจนะครับ ก็คืออนิถารมณ์ได้แก่เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและก็ทุกข์นะครับ โลกธรรมแปดจะเกิดกับมนุษย์ทุกคนนะครับ แต่มีข้อแตกต่างกันของแต่ละคนก็คือ ความสามารถในการควบคุมตนเองได้หรือไม่นะครับ เพราะโลกธรรมทั้งสองฝ่ายเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่แน่นอนและเสื่อมสลายในที่สุด ดังนั้นมนุษย์ทุกคนไม่ควรจะยึดมั่นในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะจะทำให้เกิดความทุกข์เมื่อไม่เป็นดังที่หวังนะครับ ต่อไปหลักธรรมประการที่สามนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ก็คือจิตเจตสิกนะครับ จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ธรรมชาติที่ทำหน้าที่ เห็นได้ยิน รู้กลิ่น รู้รส รู้สึกต่อการสัมผัสทางกาย และรู้สึกนึกคิดทางใจนะครับ ซึ่งก็คือวิญญาณในหลักธรรมขันธ์ห้านั่นเองนะครับ เจตสิกก็หมายถึงอาการหรือคุณสมบัติต่างๆ ที่ประกอบกับจิต คือความรู้สึกเช่น ชอบไม่ชอบ โกรธ เกลียด ดีใจ เสียใจนะครับ โดยเจตสิกจะมี ห้าสิบสอง อย่างนะครับ ดังนี้ แรกก็คืออัญญาสมานาเจตสิกนะครับ มี สิบสาม อย่างแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดอย่างนะครับ เป็นเจตสิกที่ประกอบด้วยจิตทุกดวง เช่นผัสสะเวทนาสัญญานะครับ และปกิณกะเจตสิกหกอย่างนะครับ จะเป็นที่ประกอบกับจิตทั่วไป เช่น วิริยะฉันทะนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของอัญญสมนาเจตสิกนะครับ สิบสาม อย่าง ต่อไปส่วนของอกุศลเจตสิกนะครับ จะมี สิบสี่ อย่าง เป็นเจตสิกฝ่ายชั่วแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คืออกุศลสาธารณเจตสิกสี่อย่างนะครับ เป็นเจตสิกที่ประกอบกับจิตที่เป็นอกุศลทุกดวง เช่นโมหะโทสะนะครับ ตัวที่สองก็คือปกิณกะอกุศลเจตสิกสิบอย่างนะครับ เป็นเจตสิกที่ประกอบกับจิตที่เป็นอกุศลแต่ไม่แน่นอนนะครับ เช่น มานะหรือความถือตัว อิสสาหรือความริษยานะครับ ต่อไปก็คือโสภณเจตสิกนะครับ มี ยี่สิบห้า อย่าง เป็นเจตสิกฝ่ายดีและจิตกลางๆ แบ่งย่อยออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือโสภณสาธารณเจตสิก สิบเก้า อย่างนะครับ เป็นเจตสิกที่ประกอบด้วยกุศลจิตทุกดวง เช่น สติ หิริโอตตัปปะ หรือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนะครับ แล้วก็อโทสะนะครับ สองก็คือปกิณกะโสภณเจตสิก หก อย่างนะครับ เป็นเจตสิกที่ประกอบด้วยกุศลจิต แต่ไม่แน่นอนว่าจะต้องประกอบทุกครั้ง เช่น กรุณา สัมมาวาจา นะครับ สำหรับในคลิปของสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบ การสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันในสัปดาห์ ถัดไปนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนักเรียน